ดื้อของก็มี
มาแปลงระวังตกโอ้ให้เด็กยืนตรงนี้
ตรงนี้เป็นที่เด็กยืน
ที่ยืนนะ ที่ยืนของลูกค้าลิงน้อยนะฮะ ลิงน้อย
<laughs>
ขนมโตเกียวคุณพ่อใหญ่กองนะครับ ใส่ธรรมดา5 บาทถึง10 บาทใส่ไข่20 บาทนะครับ น้องเม็กถิ่นผู้ไทยกาฬสินธุ์ครับ โอเคครับ มากกับพ่อบรรลุเนาะ
ครับผม
ดื้อของก็มี
มาแปลงระวังตกโอ้ให้เด็กยืนตรงนี้
ตรงนี้เป็นที่เด็กยืน
ที่ยืนนะ ที่ยืนของลูกค้าลิงน้อยนะฮะ ลิงน้อยร้องแจ๊ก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 รอกินนะ
<laughs>
มือนึงนี่ตกเท่าไหร่ตา ถึงพันบ่
บ่ถึงครับ
บ่ถึงเนาะ
พี่เผา
มันมีผลกระทบบ่กับโควิด
เผา
บ่ดอกเนาะบ้านเฮาเนาะ
บ่มีดอกบ้านเฮา
แม่นครับ
แต่ แถวตลาดนัดเขาปิดกันหมดแล้วนะ
ตลาดนัดในปิดนะครับเพื่อนๆนะ
ครับ ปิด
แต่ถ้าทางนี้เราก็เล่ขายนี่ก็
ตลาด ครับ
พอได้ขายอยู่นะฮะ
ครับพอขายได้
ครับ
พี่พอพี่พอพี่พอ
ถ้าตลาดนัดไม่ปิดตอนเย็นก็จอดตลาดนัด
อ๋อมันก็กระทบไปเล็กน้อยเนาะ
ก็พอได้ ครับ
นิดหน่อย
นี่ครับ
นะฮะ
แป้งใส่อะไรมั่ง
มะปรางใส่อะไรบอกใส่ไป
สตรอเบอรี่
ใส่พริกเผา
กินได้ไหม
พริกเผามันเผ็ดไหม พริกเผาน่าจะเผ็ดนะ
เคยกินลายมือละ
ใบเตยใส่ไหม
ใส่
สตรอเบอรี่เอาไหม ไม่เอาโอเคเนาะ
เนี่ยคุณตาเราก็จะถามลูกค้าแล้วแบบนี้นะ <laughs> ดูลิงน้อยรอกินลิงน้อยรอกินก็ยืนเนี่ย
หยุด
ยืนอยู่หลังรถเนี่ย พริกเผา
พริกเผานิดนึงเนาะ
นิดหนึ่ง
ไม่เผ็ดพริกเผาไม่เผ็ดเผ็ดไหมมะปราง
เคยกินหอยมาม่าเกาหลีอยู่
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดกินได้กินได้
เคยกินของเผ็ด
อันนี้เอาไหม
เผ็ดแห้งก็ยังเคย
ใส่เลยอันน่าอร่อย
อันนี้อร่อย ไส้กรอกเอาไหม
เอา
ไส้กรอกก็เอา
อะไรก็
หั่นเลยนะ
อันเลย
ของเฮาอันนี้ของเฮา ของเฮา เขาไปซื้ออย่าง เขาเสิร์ฟทุกอย่าง
อันนี้ผมอยู่กับเผ่าผู้ไทยนะเซอร์หมายถึงว่าใส่นะฮะ
เสิร์ฟในรถทุกอย่าง ล้อ
<laughs>
เซอร์แปลว่าใส่นะฮะ
สปริง อันนี้ ไฟ
ไม่ใช่เซอร์นะฮะ
อันนี้เสิร์ฟอ่ะ
อันนี้ก็เสิร์ฟ
อยู่กับผู้ไทยน้อยนะฮะ
ผู้ไทยน้อย
เบิร์ดนั่นน่ะ
ทากินนะพี่น้องมันทากินเรียกคุณว่ายังน้อย
แก๊สน้ำเสิร์ฟรถน้ำ เสิร์ฟเบิร์ด
อืม
ตะกล้องเอาหวานสองเค็ม
อืม
กล้อง
สองเด้อ
กล่องกระดาษเขาก็เสิร์
โอเค
นั่นน่ะเสือนั่นก็อยู่กับผู้ไทยน้อยนะฮะ
ฟเบิร์ด อันแน
ครับ
วปิ้งก็เสิร์ฟเบิร์ด
บอก มาบอกออเดอร์ด้วยนะมาบอกออเดอร์ด้วยนะ
<laughs>
คุณบอส คุณจะเซอร์อะไรน่ะ
บายก็เซอร์
เซอร์แปลว่าใส่นะ
บายก็เซอร์
เรียบร้อย อืม แป้งนี่มันเป็นแป้งอย่างลุงเหรอ
อันนี้จะเป็นแป้งอเนกประสงค์ครับ
แป้งอเนกประสงค์อ๋อ
ครับผม แต่ส่วนผสมจะเป็นคนละอย่างกับเครป
อืม คนละอย่างเนาะ
ครับ ส่วนผสมตัวนี้จะมีนมกับไข่
อืม
อันนี้กล่องฟรีอันนี้เขาสองอัน
มาแป้งสองอัน
อืม ของมาปางก่อนจ่ายตังค่ะจ่ายตัง
มาแป้งก่อน
เดี๋ยวของ
อันนี้ของวัดสองอัน
สองอัน 20 บาท เอ้ย10 บาท10 บาท ละ5 บาทถ้าไม่ใส่ไข่นะฮะใส่ไข่20
ของบอสสตรอเบอรี่เอาไหม
สตรอเบอรี่เอาไหมน้องบอสหนาไหมสตรอเบอรี่นะ
น้องบอสสตรอเบอรี่เอาไหมครับ พิชิต
เอาอย่างละ10เด้อ
สตรอเบอรี่
อย่างละ 10 ของบอสใน80ไม่ใช่เหรอ
ที่เขา
เบียร์วุ้นจ้ะเบียร์วุ้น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 
เพราะว่าใส่ <laughs> ว้ายพี่น้อง
ใส่ฮอทดอกด้วยไหมคะ
โอ้เข้ากันดีดีโอ้
จ้าอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวตากองทำอยู่
โอ้ยบ่ให้อาก้อยกินแน่เบียร์วุ้นอาก้อยอ่ะ
โอ้ยว่าจะบ่กินเหล้ากินยา
แก้วเดียวกันนี่แหละกินร้อนช้อนใครช้อนมันไม่
ของน้องบอสน่ะ50 บาทใส่เยอะ
ของเราใส่หวานอย่างเดียวมาซื้ออย่าง
ใส่หลายอัน อืม
สักแยม แยม
อืม
ไข่ไข่อัดอเอสเอ
ให้ครูไปไหนล่ะคะไปจอดแก๊สได้เหรอคุณครู
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครูมาเลยค่ะมาเสวยเลยค่ะโอ้ทานได้เลยค่ะ
<laughs>
เด็กหญิงน้องมะปรางอยู่ไหนนี่ไหนมารายงานตัวให้คุณแม่สิ ไหนมาหาคุณแม่หน่อยสิลูกสวัสดีค่ะ ไหนมาชั่งน้ำหนักสิชั่งน้ำหนักก่อนว่ากินข้าวเยอะไหม
เรียบร้อย
อุ้ยก็จะไม่ขึ้นเนื้อสูในกินข้าวเยอะบ่ลูก เก่งมาก
ของบอสละ10ของบอสนะ
สวัสดีคุณลูก
อันละ10
สวัสดีค่ะแล้วลูกคนสวย เข้ามาเลยดูแน่ หน่อไม้สดบ่นี่ เลิ
ของกิน
ศ ดีมากเลย
โอ้ฝีมือเลย
ช่วยกันลูกมอสเป็นยังไงบ้างลูก
กลมป๊อกเลยพี่น้อง เห็นลังมังเอานั่นหมุนก็ปั๊บ
วันนั้นเมาไหม
พี่อันบ่กลม
วันนี้เมาเราบอก
เอาดูใหญ่ใหญ่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ
<laughs> โจ๊กลักไทยโจ๊กลักไทย
มาตอนไหนล่ะ
พี่นัตตี้มีอะไรบ้างคะนี่คือขนมจีนอะไรน้ำอะไรคะพี่นัตตี้
พี่โจ๊กลักไทย สีอะไรเงี้ยทั้งหลังนะคุณโจ๊กลักไทยนะฮะ
อันนี้คือ
น้ำยาอะไรคะ
อืม
ของเรามีแต่ยอดฝีมือนะคะอันนี้คือแม่นัท
อืมอืม
เขาไม่ให้ดูหน้าเขานะหน้าเขาไม่ฉากนะ
แม่ก้อยค่ะยอดฝีมื
แกงหน่อไม้แม่เพลิน
อนะคะ แล้วก็ อันนี้คือ
น้ำยาตะดิ้งค่ะรถ
วันละ10 บาท
ของแม่เพลินนะคะเป็นหน่อไม้สดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าช่วง
เอาไปหมดแล้วค่ะ
ก็ปูนก็สดิ้งเหรอ
2-3 วันนะคะฝนตกลงมา2 รอบนะคะนี่คือแม่เพลินนะคะยอดฝีมือของเรานะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็
เหยาะซอสนิด
คะ
เดี๋ยวจะกล้อยให้กิน
หน่อย
ขอบคุณตะดิ้ง
นะคะ
อันนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ วันนี้น้ำนี่ในตลาดคุณ
ฝนตกมาทำไมหน้า
<laughs> พี่น้องครับ
อันนี้เป็น
ข้างหลัง
เขาเรียกว่าหน่ออะไรนะ
มีอีกช่องหนึ่งเลย
หน่อนางดินบอก
หน่อนางดิน
อีกช่องหนึ่งนะ
อ๋อเพราะว่ามันยังไม่โผล่ค่ะท่านผู้ชมมันจะเป็นสีขาวน่าทานมากแล้วก็มีผัก
อืม
มีเห็ดด้วย
ขานะคะผักขา
อืม
ก็คือผักชะอมนะคะแล้วก็มีเห็ดด้วยนะคะท่านผู้ชมอร่อย
ได้ผักขาได้ค่ะ
เห็ดขอนจ้ะเห็ดขอน
มาก
เห็ดคอนขาว
แกงอ้วนรั่วค่ะท่านผู้ชมคน
ข้าว
อืม
อีสานก็เรียกว่าแกงเปิดลูก
ปุ้นก็มีตีนด้วย นั่นบริ
คนค่ะ
การ
นักบริหาร
อืม
วายผู้อื่นจะของนั่น
อย่าไปวิตกมาก
ไม่เดี๋ยวขออยู่บอกสองสามมือนี่
เพียงแต่เราจะต้อง
โอ้ย2-3 หมื่น
โอ้ยมันนับได้ 2-3 มือ
ดูแลตัวเอง
โอเคครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคุณเต้าชิมชายูทูบครับอยู่กับ
ใส่อะไรคะลูก
ขนมโตเกียว
เผื่อ
คุณพ่อใหญ่กองนะครับ
การที่จะมารับเชื้อ
ใส่ธรรมดา5 บาทถึง10 บาทใส่ไข่20 บาทนะครับ
ใหม่
น้องเม็กถิ่นผู้ไทยกาฬสินธุ์ครับ
ทุกคนถ้าเกิดทุกคน ร่วมมือเราเป็นเยาวชนที่ดีเป็นคนในที่ดีร่วมด้วยช่วยกัน
โอเคครับ มากกับพ่อบรุษเนาะ นะฮะขายทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดนะครับตลาดหยุดเราก็จะ
โรค อะไรนะคะโรค
ไม่กินหรอก
หาเลาะขายอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นหรอก
<laughs> กับรถเข็นโตเกียวนี่แหละฮะ
อะไรลูก
มันไปกินก่อนบอกนะ
อาชีพอีกหนึ่งอาชีพสร้างรายได้ครับ
ดีนะคะก็จะแพ้เรา
ขอบคุณครับเจอกันที่หน้าครับสวัสดีครับ
โควิดมันก็ทำหน้าที่ของโควิด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
เราเป็นเยาวชนเราก็
โอ้โหรอเรือ